กับสวัสดี สวัสดี FC สุขุสุขคนครับพี่น้อง FC ผู้อยู่ทั้งบ้านครับพี่น้อง FC เด้อ มื้อนี้กลับไปพี่น้องภาพพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางตำลาวครับพี่น้อง FC มาแล้วพี่น้องหลังจาก หยุดไปหลายมื้อครับพี่น้อง FC ตำลาวก็ได้ หลังจากรัฐบาลไทยออกไปกะ2 วัน 3 มื้อละ2 มื้อ 3 มื้อละ มื้อนี้กลับมาหาข้าวกับข้าวครับพี่น้อง FC กับข้าว ส้มตำลาววันนี้ครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางตำลาวเจ๊เอี้ยงรอบที่ผ่านมาโอ้หลายมือเลยได้อพี่น้องตั้งแต่พุ่นละ หยุดมาก็หลายมือแล้วพี่น้อง FC หยุดมาก็หลายวันแล้ว วันนี้ก็เป็นลุ้นต่อรูปแบบแนวทาง ส้มตำ เจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC มื้อนี้หาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่อง ฝากไว้เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้เป็นแค่แนวทางมาทำเพิ่นกระจังเอาน้ำเพิ่น ผมมักกับผมเพื่อความบันเทิงไปสละรูปแบบแนวทาง แต่ละสำนัก แต่ละหม่องแต่ละบอน ก่อนอื่นจะเริ่มได้พี่น้องฝากไว้น้ำแน่ หลายคนหลายคนโทรมาสอบถามพี่น้องมันบ่ได้คุยกันพี่น้อง FC ให้พี่น้อง FC กดติดตามทางหน้าช่องไว้ ซอยกดติดตามไว้ให้แน่พี่น้อง FC เด้อลองเทื่อแอดเอมีช็อตเด็ดๆคลิปดีๆ สิได้ลงให้พี่น้อง FC สิได้เห็นนะ ลองเทื่อก็ โทรมามันสิบ่ได้เว้าได้จากันพี่น้อง FC ก็ได้ มีหลายสายอยู่พี่น้อง FC โทรมาก็แอดเองก็บ่ได้รับสายจังซี่นะให้เบิ่งทางหน้าช่องกดติดตามหน้าช่องเลยดีกว่าจังซี่นะนั่นเทื่อมันมีช็อตเด็ดๆแอดเองฟ้าวลงจังซี่นะพี่น้อง FC ก็สิพลาดไปอีกล่ะก็สิบ่ได้เห็นก็กดติดตามทางหน้าช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel ไว้นำแน่พี่น้อง FC ไปบอกไปจากับเจ๊เอี้ยงครับพี่น้องมื้อนี้รูปแบบแนวทางตำลาววันนี้ ตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบอกก็ไปลุ้นกันครับไปน้อง FC ไป สวัสดีเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง FC ครับสวัสดีเจ๊เอี้ยงมาแล้วพี่น้อง
ค่ะ
FC โอ้ยบ่พอกันนานบ่พอหนากันโดด หลายมือเลยล่ะ
เสียงสิบล้อค่ะท่านผู้ชมเสียงสิบล้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel ละกะประสบโชคค่ะท่านผู้ชม
เออ
เอาบ่ได้พ้อกันหลายวันละตั้งสงกรานต์เนาะค่ะเนาะ
เป็นอาทิตย์เลยเนาะ
ส้มตำลาว <laughs> ส้มตำลาวค่ะส้มตำลาววันศุกร์วันศุกร์ ส้มตำลาวของแอดเดี๋ยวนี้สูตรกับบ่ปานใดค่ะท่านผู้ชมสูตรมันอาจจะหลุด2-3งวดอ๋อก็ต้องรอก่อนค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าท่านไหนที่ว่าในระหว่าง2-3งวดเนี่ยอยากมองเป็นแนวทางสูตรเทียบชน
เออ อืม
แบบนี้ได้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าจะไปจับเลยแบบนี้ก็พิจารณาสักก่อนค่ะท่านผู้ชมพิจารณาสักก่อนว่า เอาค่อยมักอยู่ก็จะคอยหยิบจับค่ะท่านผู้ชมถ้าเอาคอยทันละปันใดดอกไม่ใช่ก็มองไปก่อนค่ะมองไปก่อนเนาะเอาบอกไว้ก่อนค่ะเพราะว่าแอดนำเสนอเป็นแนวทางค่ะเพราะว่าเขาเฮ็ดไปตามสูตรค่ะถ้าเขาบ่เฮ็ดขึ้นมาบางคนก็อยากเอาไปเป็นสูตรเทียบชนว่ามันตรงกับของเพิ่นบ่ถ้าบ่ตรงเพิ่นก็บ่หยิบแบบนี้ได้เลยค่ะท่านผู้ชม
อืม อ่า
มันตรงสูตรกับมันตนเองจะค่อยหยิบค่ะท่านผู้ชม สำหรับส้มตำลาววันศุกร์ที่18ค่ะ10 ล้อเริ่มลายแล้วนะคะ
มาหันกับมิดมิดเลยพี่น้องมาหันมิดจริงๆอยู่
อันนี้น้ำก้นกันมาแล้วเป็น10 คันนะรถ
ว่าจะตั้งกล้องขึ้นแล้วเอาเลย มาหันนี่มิดว่ามันเนียงเลย
อ่ะ สายวิ่งสายลูดล่างกันบนวันที่18วันศุกร์มื้อนี้ค่ะท่านผู้ชม
2 กับ 5พี่น้อง FC เด้อ
2กับ5แอดวงกลมไปที่5ค่ะท่านผู้ชมเห็นบอก
แม่น
วงกลมไปที่5ค่ะ คือเด่นไปที่5ตัวที่บ่เด่นก็มีความสามารถมาได้อยากให้เอาไปเป็นสูตรเปรียบเทียบชนสกอนค่ะท่านผู้ชมถ้าไม่ชนก็มองเบิ่งซื่อๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็บ่ได้ฟัน 100% 1000% มามันจะต้องมาเนาะ ทำไปตามสูตรค่ะ
อันนี้บนกันล่างพี่น้อง FC บนกันล่าง3
กันล่าง
กับ 4วงกลมที่4เด้อพี่น้อง FC เด้อ
3กับ4วงกลมที่4ค่ะ
อันนี้เป็นชุดบน
แมนท่านใดที่ชอบ3ก็ได้คือเก่าแหละค่ะท่านผู้ชมแล้วแต่ความชอบของเขาเนาะ
แม่น
เพราะว่าสูตรคนเฮามันก็อาจจะไม่ได้ลงมาลงตัวเดียวก็ได้ เขาก็รู้ว่าสูตรของท่านผู้ชมจะเข้าหรือว่าสูตรของแอดจะเข้าแอดก็บ่รู้ได้คือกันค่ะท่านผู้ชมหรือบวกลบคูณหารมันมาไม่ได้แบบนั้น สำหรับสายงบน้อยค่ะ สายงบน้อยก็จะเป็นที่53 54เป็นบ่แอด
แม่น
53 54 23 24ค่ะอันนี้สายงบน้อย แล้วก็กันที่43แล้วก็25ค่ะ อันนี้สายงบน้อยสายงบน้อยนี่ก็อยู่ที่ดวงเลยค่ะท่านผู้ชมอยู่ที่ดวง มันก็ไม่ได้มาชนกันมาเสมอไปบางครั้งก็2-3 งวดมันก็หลุดไปค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดเป็นสายงบน้อยแอดบอกเสมอว่าแอดเป็นสายงบน้อย มันมาแอดก็จะค่อยได้แต่ว่าแอดก็บ่ได้นั่นปานไหนค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เขาเป็นสายงบน้อยมันบ่ได้หลายห่างค่ะแม่นบ่เข้ากับบ่ได้ยากค่ะท่านผู้ชม <coughs> สายงบน้อยท่านใดชอบก็จะค่อยหยิบจับแล้วค่ะท่านผู้ชมท่านใดบ่ชอบก็มองผ่านได้ก็มองผ่านได้ สำหรับสายตาราง สายตารางงวดที่ผ่านมาเข้าแต่ตัวเด่น คู่จับบ่เข้า ตัวเด่นเข้าได้มาที่0แต่ว่าบ่มีสอง จับมันเราได้มาแต่ที่0ค่ะสำหรับสายเด่นเนาะ สายตารางค่ะ สายตารางค่ะอยู่ที่4 5 6 0 1 2ว่ะ4 5 6 0 1 2ค่ะท่านผู้ชม4 5 6 0 1 2แอดเด่นไปที่4แล้วก็5ค่ะ ท่านใดที่ชอบ5กับ4 5 วน 4 วนค่ะท่านผู้ชม ท่านใดที่มักศูนย์เนี่ยมักศูนย์เนี่ย ท่านใดที่มักศูนย์เนี่ย ไปหยิบจับได้สำหรับท่านใดที่ชอบแล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าตามแอดจับตามความเด่น ความเด่นของเราคือเด่นไปที่4แล้วก็5ค่ะทั้งบนทั้งล่างค่ะ อันนี้ก็คือแนวทาง สำหรับ สูตรจับหลักเองสูตรจับคู่เองค่ะ หรือว่าเป็นสูตรเทียบชน แต่ว่าแอดก็ย้ำเสมอนะคะท่านผู้ชมย้ำบอกว่าถ้าไม่เข้าก็มองไปก่อนค่ะมองไปก่อนเอาไปมองเป็นแนวทางไปสักก่อนอย่าเพิ่งหยิบจับก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเอ้า แอดถ้าหมดทุนแล้วได้แอดแบบนี้นะ แอดก็บ่ค่อยโอเคปานใด <laughs> เพราะว่าเป็นอย่างเพราะว่าเขาก็นำเสนอเป็นแนวทางค่ะนำเสนอเป็นแค่แนวทางว่าท่านจะชื่นชอบหรือบ่ชื่นชอบค่ะท่านผู้ชม สายตารางเอา
สายตารางวันนี้ครับพี่น้อง FC 456 012 456 012
คือว่าขายหมดก่อนมุ อันนี้เด่นไปที่4กับ5นะคะ
แม่น
เด่นไปที่4กับ5สำหรับสายจับคู่ค่ะสายจับคู่ จับคู่นี่กันหลุดค่ะท่านผู้ชมถึงมาที่งวดที่ผ่านมานี่คือหลุดไปเบิดเลยค่ะ หลุดเข้าไปเบิดเลยเพราะว่า สูตรเขาหลุดเนี่ยยังไงมันก็หลุดไปเบิด ทั้งจับคู่บนคู่ล่างอันนี้ก็คือหลุดไปเบิด งวดนี้แอดก็อยากให้มองเป็นแนวทางค่ะก่อนค่ะมองเป็นแนวทางเอาไปเป็นสูตรเทียบชนจากก่อนว่ามันชนกับของตนเองบ่ชนกันจังไป ว่ากันไหมค่ะท่านผู้ชมสำหรับสายจับคู่ ล่าง กันบนค่ะล่างกันบน ล่างกันบนนะคะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยค่ะท่านผู้ชม วงกลมไปที่29แล้วก็59ค่ะ วงกลมไปที่29แล้วก็59ค่ะระวังที่9กับ6เป็นตัวเดียวกันค่ะระวังที่9กับ6เป็นตัวเดียวกัน มีตรงจิตตรงใจจะคอยหยิบจับด้วยค่ะท่านผู้ชม ค่ะว่าตรงจิตตรงใจยังไงเขาก็มองไปแนวทางค่ะท่านผู้ชม สำหรับสายล่างกันบนแล้วเขาก็จะเป็นอยู่ที่ สายบนกันล่างค่ะสายบนกันล่าง สายบนกันล่างเนี่ย
บนกระล่าง39 34 37 45 46 48ตัวเน้นตัววงอยู่ที่46และ48นะพี่น้องเด้ออันนี้บนกับล่างครับพี่น้อง FC ครับ
สายงบน้อยค่ะ สายงบน้อยก็อยู่ที่วงแล้วก็อยู่ที่ดวงคือกันค่ะอยู่ที่วงแล้วก็อยู่ที่ดวง อ๋อก็บ่รู้ได้ว่ามันจะมาหรือบ่มาเนาะค่ะเนาะ
งบน้อยวันนี้ครับพี่น้อง FC 29 59 46 48อันนี้ตัวงบน้อยอยู่น้ำตัววงพี่น้อง FC มักน้ำเพิ่นกับจังน้ำเพิ่น
งบน้อยอยู่ที่วง คือจัง งวดนี้ แอดจะบ่ไปมองของคนอื่นงวดที่ผ่านมาแอดไปมองของคนอื่นว่ามันชนของแอดตัวใด มันเขค่ะมันเขบ่มั่นใจ วันนี้แอดบ่ไปมองของไผ ก็คือสูตรเคยจับไปยังไงจับไปอย่างนั้นเคยเฮ็ดยังไงเฮ็ดไปอย่างนั้นค่ะท่านผู้ชม ก็จะไปมองตัวเด่นของไผเลยค่ะของเขาเด่นในตามสูตรของเขาเอาไปตามสูตร สำหรับส้มตำลาวมื้อนี้ค่ะ
โชคมานำด้วยครับพี่น้อง FC
หวังว่าเราจะปังนะคะ วันนี้น่ะ
รูปแบบแนวทางมื้อนี้กับพี่น้อง FC ไปพิจารณาเอาเจ๊เอี้ยงฝากไว้เป็นแนวทาง
ค่ะ
ทางช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC
ค่ะ
มักน้ำเพิ่นก็จะเอาน้ำเพิ่นที่แน่ๆฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ค่ะ